รกิจการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ
คึกคักขนาดไหนนะคะเกาะติดอีสานกับคุณพิเชียพลแพ้วพลสงฆ์ค่ะ
ขอบคุณครับ จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นอยู่ในขณะนี้ ประชาชนและเด็กนักเรียนต่างก็ได้รับผลกระทบ ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารก็ได้นำเด็กนักเรียนออกกำลังกายก่อนเข้าห้องเรียน เพื่อเป็นการสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย ขณะที่ธุรกิจการท่องเที่ยวก็ได้รับผลดี มียอดประกอบการที่สูงขึ้นครับ ที่สนามโรงเรียนบ้านหาดสนยา ตำบลวาริน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่ทหารจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 6 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ นำเด็กนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ออกกำลังกายคลายหนาว และทำกิจกรรมกลางแดดก่อนเข้าห้องเรียน เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย อีกทั้งยังเป็นการป้องกันการเจ็บป่วย หลังจากสภาพอากาศได้หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง ส่วนสภาพอากาศที่เย็นลงก็ได้ส่งผลดีกับการท่องเที่ยวที่เขายายหอมอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ พบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นสบายที่ตั้งอยู่กลางขุนเขา พร้อมทั้งเดินทางขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทที่รอยพระพุทธบาทจริงอยู่ข้างล่าง และมีการสร้างรอยพระพุทธบาทจำลองไว้ด้านบน ให้ผู้ที่ได้ขึ้นไปเที่ยวได้ขอพร ป้องกันความเสียหายกับรอยพระพุทธบาทจริง ขณะที่บรรยากาศบริเวณจุดชมวิวผามอยแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ต่างขึ้นไปชมความงามของผามอยแดง รวมทั้งสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นตั้งแต่ช่วงเช้า โดยพบว่านักท่องเที่ยวเดินทางกันมาเป็นหมู่คณะ บ้างก็มาเป็นครอบครัว ทำให้บรรยากาศเป็นอย่างคึกคัก ด้านนายพงเทพมาราชาสิงห์ ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมากล่าวว่า บรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่ ซึ่งมีความสวยงามทางธรรมชาติและอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวคึกคัก นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศต่างพาครอบครัวเข้ามาจับจองที่พัก สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็น และคาดการณ์ว่าตลอดช่วงไฮซีซั่นนี้จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาท เห็นได้จากยอดการจองที่พักของผู้ประกอบการในพื้นที่ที่ถูกจองเต็มหมดแล้วในช่วงนี้ ทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมา ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะลมหนาวไม่ใช่